สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้ วันนี้มาแนะนำบอลคู่ ราซิ่งแกงพบกับเมชแลนแข่งเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าสุดยอดไปเลยนะคะสำหรับราซิ่งแกงกับผลงานในศึกเพิร์ดดิวิชั่นอาร์เพราะฟ้าชายมาเจ็ดนัดติดต่อกันทำให้พุ่งขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้อย่างสง่างาม ส่วนทางด้านเมชแลนนะคะเหมือนเหมือนจะเริ่มฟื้นคืนชีพได้เช่นกันหลังจากเก็บมาหกแต้มเต็มมาจากสองนัดลีกล่าสุด ตอนนี้นะคะเลื่อนขึ้นมาอยู่ในอันดับสิบของตารางได้แล้ว โดยเกมนี้เรทราคาบอลเปิดออกมาให้ราซิ่งแกงเป็นฝ่ายต่อลูกควบ แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อราซิ่งแกงดีกว่านะคะพี่ๆ เพราะพวกเขานะคะกำลังอยู่ในสภาวะของกำลังมาฟ้ากำลังเปิดขนาดนี้ รีบติดตามไปให้ไวเลยละค่ะ โอกาสทำกำไรมาอยู่ตรงหน้าแล้ว แม้ว่าในชั่วโมงนี้เมชแลนนะคะจะเล่นได้อย่างแข็งแกร่งอยู่พอตัวก็จริง แต่จากประวัติเก่าๆของการพบเจอกันนะคะทุกการนะคะ มักจะโดนถลุงเละที่สนามแห่งนี้อยู่บ่อยครั้งในช่วงปีหลังๆช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้ฟันธงต่อราซิ่งแกงเก่งกาจแน่นอนนะจ๊ะ